นี่คือประสบการณ์จริงเรื่องสยองจากผม ผมจำได้เลยว่าช่วงนั้นเป็นวันลอยกระทงซึ่งผมก็ภาวนาให้ปีนี้ไม่ต้องเจอแบบนั้นอีก ในวันนั้นผมเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆออฟฟิศอยู่แถวเซ็นทรัลปิ่นเกล้า ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาโพเพ เพื่อนๆที่ทำงานเริ่มแยกย้ายกลับไปเตรียมตัวทำกระทงกัน ผมก็นึกคึกอะไรไม่รู้อยากจะไปงานลอยกระทงขึ้นมาซะงั้น ก็เลย search หาข้อมูลในโทรศัพท์ว่าใกล้ๆแถวนั้นมีที่ไหนบ้าง และก็ได้เจอว่าที่โรงพยาบาลศิริราชวังหลังมีการจัดงานเทศกาลลอยกระทง พอถึงช่วงเวลา 2 ทุ่มผมก็ออกจากที่ทำงานและนั่งรถเมล์ไปที่โรงพยาบาลศิริราช แต่ใครก็รู้ว่าถ้าในกรุงเทพมีงานเทศกาลแบบนี้รถจะต้องติดแน่นอนซึ่งมันก็คือเรื่องจริงผมติดอยู่แถวจรัญถึงพานนกเกือบ2 ชั่วโมง เมื่อมาถึงโรงพยาบาลศิริราชก็เกือบประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง ผมก็รีบไปที่ท่าเรือวังหลังซื้อกระทงและรีบเอาไปลอยเพื่อขอพรเพื่อจะเจออะไรดีๆแบบคนอื่นเขาบ้าง ในขณะที่ผมอธิษฐานสายตาผมก็เหลือบไปเห็นลุงแก่ๆคนหนึ่งกำลังจ้องมองผมอยู่ ลุงใส่แค่กางเกงผูกผ้าขาวม้าไว้ที่เอว ผมได้แต่ยิ้มและรีบหันกลับมาอธิษฐานต่อแต่พอหันกลับไป ลุงก็ยังจ้องหน้าผมอยู่ ผมรีบหันกลับมาและรีบปล่อยกระทงออกไป และพอรวบรวมความกล้าได้อีกครั้งก็เลยยืนขึ้นและมองกลับไป ลุงก็หายไปแล้ว แต่ขณะนั้นเองก็มีเสียงดังตูมเหมือนคนตกน้ำผมเลยรีบหันกลับไปลุงก็หยิบกระทงขึ้นมาแล้วบอกผมว่าอธิษฐานตั้งนานใส่แค่20เองเหรอไอ้หนู ผมได้แต่ยิ้มและหัวเราะออกมาเล็กน้อยในใจก็คิดว่าเฮ้อนึกว่าเจอผีซะแล้ว หลังจากเดินเที่ยวด้วยความสบายใจท้องก็เริ่มหิว ผมเลยแวะหาร้านก๋วยเตี๋ยวกินสักหน่อยในช่วงเวลานั้นมันก็ดึกมากแล้วร้านค้าก็เริ่มปิดสามารถสั่งกลับบ้านได้อย่างเดียวผมก็เลยต้องสั่งกลับบ้านอย่างเลี่ยงไม่ได้ในขณะที่ยืนรอรถเมล์อยู่นั้นจู่ๆก็มียายท่าทางแปลกๆผมยุ่งเหยิงใส่เสื้อสีน้ำตาลแดงเดินมาขอเงิน โอ้ยไอ้หนูยายขอเงินสัก20สิ ซึ่งแน่นอนผมไม่ให้อยู่แล้ว ยายแกเดินไปด้วยท่าทางโมโหและยืนจ้องหน้าผมอยู่อย่างนั้น ในใจก็คิดว่าทำไมรถเมล์ยังไม่มาอีกพอเหลือบตาไปมองยาย ยายก็จ้องมองผมอยู่อย่างนั้น ด้วยความที่เหตุการณ์ที่ลุงจ้องหน้าที่ท่าน้ำนั้นมันยังทำให้ผมรู้สึกหลอนกับอะไรแบบนี้ผมเลยเรียกวินมอเตอร์ไซค์โดยด่วนในใจคิดว่าวันนี้ค่าเดินทางแพงหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอกอยากออกไปจากที่นี่แล้ว ทุกอย่างเหมือนจะจบลงด้วยดีแต่ว่าไม่เลยขณะที่นั่งวินมอเตอร์ไซค์อยู่นั้นตอนนั้นเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนผมได้ยินเสียง โอ้ย ตอนนั้นคิดว่าหูแว่วเพราะเสียงที่ได้ยินมันคือเสียงคล้ายๆกับยายตรงป้ายรถเมล์ซึ่งตอนนั้นเองผมก็ใส่หูฟังอยู่ผมเลยเร่งเสียงเพลงให้ดังขึ้นอีกแต่ก็ได้ยินเสียงตามมา โอ้ย โอ้ย ผมเลยตัดสินใจถามพี่วินว่าพี่ได้ยินเสียงอะไรปะพี่วินก็เบรกรถดังเอียด เสียงกูนี่แหละน้องแล้วก็เอาก๋วยเตี๋ยวมึงออกจากหลังกูได้แล้วลวกจนหลังกูจะพองแล้วมั้ง